เออ
เริ่มที่ดูดไขมันซิกแพคกันเลยดีกว่า
อันนี้คือต้องการอันนี้คืออันนี้เขาชอบซิกแพค
เฮ้ยอ่ะแล้วทำไมคุณรู้ว่าเขาชอบซิกแพค
ก็ผู้ประจำ
คนรู้ทั้งประเทศค่ะ
ว้า เพราะเราก็ชอบซิกแพคเหมือนกัน
เออ
เออ
อ่ะต่อ
ตอนนี้ซิกแพคโปรโมชั่นอยู่เท่าไหร่คะ
เออ
ฮัลโหล
อ้าวเงียบ
โอเคเอา
ดับ
ซิก
จ้ะ
เลย
แพค
เอาเลย
ซิกไม่ซิกแพคของผู้ชายมันอยู่ที่อันนั้นไม่ใช่หรอแสนกว่าบาทปะ
ตอนนี้นี่ทีมซิก
ราคาเดียวกันไหม
ราคาเดียวกันไหม
แพคอยู่ไหนคะทีมซิกแพค
ทีมซิกแพคมาด่วนเลยทีมซิกแพค
ใช่ดูดไขมันซิกแพคไหม
อ่ะงั้นข้ามซิกแพคก่อน
ใช่
100,000
สมมุติว่าบิ๊กอยากทำจมูก
ซิกแพคเท่าไหร่
อ่ะข้าม
สมมุติว่า
ซิกแพคก่อน
คุณบิ๊กอยากทำจมูก
เอาจมูกก่อนจมูก ก่อน
อ่ะ
อ๋อ
ยังไง
อ่ะอยากทำ
129,000 129,000
129,000 ค่ะ
เราซิกแพคหรือจมูกก่อน
129,000
อ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีโปรสำหรับ
จากราคา 250,000ไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะ
มีโปรสำหรับพี่บิ๊กไหมซิกแพคซิกแพคมีโปรสำหรับพี่บิ๊กไหม
อืม
มีโปรสำหรับน้องบิ๊กน้องเบสไหมเขาอุตส่าห์มาที่โรงพยาบาลเราอะโปรแล้วก็โปร
มีโปรไหมครับ
ซึ่งซิกแพคอ่ะก็คือมีทั้งของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะทุกคน
อีก
ใช
อ่า
่
ได้หลาย
ถ้า
ผู้หญิงจะเป็น sexy line จะเป็นแบบว่าร่อง11
ผู้หญิงจะเรียก sexy line
อ่ะ ถ้าจองเลยคุณบิ๊กอยากได้เท่าไหร่
ซึ่งหนูมีด้วย
อุ้ย
คุณอยากได้เท่าไหร่คุณอยากให้แฟนคลับคุณได้ราคาเท่าไหร่
จริงเหรอ
ผมขอราคา
ซิกแพค
จริง
ที่แบบว่า
เลิศนะ
ไม่เคยเกิดขึ้น
หนูออกกำลังกายจนมี
ราคาแบบว่ากรี๊ดกรี๊ดเลยได้ไหมครับ
อ่ะซีโอบูต้องคิดแล้วแหละค่ะ
เออ
นู่นน่ะกุมขมับแล้วค่ะตอนนี้
เออกุมขมับแล้วค่ะ
คุณอยากได้ราคาเท่าไหร่คุณบิ๊กซิกแพคดูไขมันทำซิกแพค
ถ้าเกิดว่าจาก129,000แล้วไม่เคยเกิดขึ้นไม่เคยให้เลยก็คือ
ไม่เคย
99,000ไหม
ฮะ
เดี๋ยว
กูพูดไปปะ
แม่เอาจริงเหรอ แรงมาก
เอาไหมไปทำ memo ย้อนหลังเอานะ 99,000ได้ปะคิดตอนนี้เลยสำหรับบิ๊ก
เดี๋ยว
อันนี้คือโปรคุณบิ๊กเหรอซิกแพคคุณบิ๊ก
เลย เพราะว่าเขาบอกว่าน้องเบสชอบ
ก่อนที่คนอื่นจะซื้อ
เขาบอกว่าน้องเบสชอบซิกแพค
ตัวเองอะซื้อก่อน
น้องเบสบอกให้คุณบิ๊กซื้อก่อนตอนนี้
อุ๊ยหมอร้องไห้แล้ว
คุณบิ๊ก
ไปแล้วค่ะ
คุณช่วยบอกย้ำโปรนี้หน่อยเหลือ 99,000
ก่อนที่แฟนคลับจะกดอะ เธอซื้อก่อน
อยากให้เขามีซิกแพค
เขาบอกว่าน้องบิ๊กชอบน้องเบสชอบ
99,000ใช่ไหมครับ
99,000 ออกมาจากห้องมีซิกแพคเลย
99,000
99,000ซิกแพคเลย
ออกมาจากห้อง
จากราคาเท่าไหร่นะฮะ
129,000โปรปัจจุบันคือไปดูหน้าโปรถามแอดมินที่ก่อนหน้านี้ก่อนวันนี้ก็คือ
นี่คือถูกแล้วนะ
ปก
129,000
คือปกติ 129,000และราคาเต็มอ่ะคือ250,000 ด้วย
129,000 ห้า
ใช่
ใช่
และวันนี้
ซึ่งลดและลดลดลดอ่ะ
เหลือเท่าไหร่ตอนนี้99,000
ใช่
ใช่
99,000กับโปรซิกแพค
ถ้าจองวันนี้ใช่ไหมฮะ
ถ้าจองตอนนี้
เป็นโปรที่ถูกที่สุด
ถ้าจะจองทำยังไงอะฮะ
ทักเลยปักหมุดเอาไว้
ก็ ปักหมุดไว้ในไลน์นี้
ปักหมุดแล้วทักเลยค่ะ
อ๋อนี่เหรอ
อ๋อแล้วถ้าเขาบอกว่าแล้วถ้าเป็นผู้หญิงล่ะคะอยากได้ sexy line
Sexy line ตอนนี้โปรโมชั่นเท่าไหร่
ไอ้ที่ไลน์เท่าไหร่
โปรตอนนี้ 79,000 ค่ะ
79,000จ้า
ลดได้เท่าไหร่บ้างคะ
79,000
ขนลุกนะ
เอาละเอาละ
ขนลุกแล้วอ่ะ
79,000ถูกมากแล้วอ่ะ
ซีโอถอนหายใจละ
ไม่ แล้วพี่บูคืออุ้ยเริ่มเสียว
79,000อ่ะถ้าจองในไลน์นี้แล้วทำเลยนะเท่าไหร่ดีล่ะ
โอ้
จากปกติ150,000นะคะ โ
ถูกมากแล้วว่า
ก็เราลงมา5%แล้วนะอ่ะ
ขนลุกแล้วเนาะ
บิ๊กอยากได้เท่าไหร่คะ
ก็ยังย้ำคำเดิมว่าราคาที่ตกใจที่สุด
ตกใจที่สุด
ที่สุด
มันตกใจกันทั้งถึงทีมผู้บริหาร
เซ็กซี่ไลน์ตกใจแล้วนะ
เอาแล้วเหรอ
บัญชีตกใจกันหมดเลยนะ
เอาไป 59,000ค่ะ
โอ้
โอ้
59,000
เดี๋ยว
คือจองแล้วทำเลยนะเดือนนี้
จาก 150,000 มา 79,000เป็น
เดือนนี้นะภายในเดือนนี้เท่านั้น
ก็คือต้องทำเอกสารย้อนหลังแล้วตอนเนี้ยทุก
59,000นะคะ
อันเนี้ยก็คือไม่มีในโปรนะเพราะ
คนคือวิ่งวุ่น
อ่ะ
ว่าซิกแพคเซ็กซี่ไลน์เราไม่ได้ทำโปรโมชั่นมาแต่พอคุณสองคนขอก็คือไหลเลย
ใช่ก็คือร้องไห้ ใช่
ไหลเลยดีใจมากให้เลย
ให้เลย
อ่ะของบอสเท่าไหร่นะถ้าเป็นซิกแพค
99,000
ของเบสก็คือ
เออ
Sexy Line ก็คือเป็นของซิกแพคผู้หญิงก็คือ 59,000กดตอนนี้เลยค่ะทุกคน
คุณ ขออนุญาตสำหรับไลน์นี้นะ
คุณห
ขออนุญาตสำหรับไลน์นี้นะคะ
มอวีนแล้วนะครับตอนนี้
ตอนนี้คุณหมองงแล้วตอนนี้คุณหมอบอกไม่มีบอกกันก่อนเลย
เออไม่นัดไม่แนะกัน
ใช่
เอามาหัตถการต่อไปเลยแหม
เลย อยากทำอะไรต่อ
เป็นในส่วนของจมูกเห็นเขาบอกว่าคุณบิ๊กอยากทำจมูก
อาจมูก
อยากทำจมูกอะไรดีคะ
อาจมูกยังไง
เรามีหลายเทคนิคนะคะที่นี่
มันมีได้ยินข่าวว่าอยู่ที่นี่มีแบบว่า open
ซี่โครง
open ซี่โครง
ซี่โครงซี่โครงแล้วก็แบบ
ตอนนี้ฮิตมาก
open หลังหูใช่ปะ
ใช่
มีสองแบบเราเอาไหนก่อนดี
อ่ะบิ๊กศึกษาจนครบแล้วเข้าห้องผ่าตัดเลยไหม
เออ
ต้องถามคนนี้ก่อนนะฮะ
โอ๊ย
อ้าวเรื่องขออนุญาตเหรอหรือยังไง
ขออนุญาตหมอเหรอ
เอาอยากทำก็ทำไม่
เอา
อุ้ย
ดูราคาก่อนดูราคาก่อนอย่าพึ่ง
ต้องอนุญาตเอาขอราคาก่อน
ถ้าราคาไม่ดีไม่ให้ทำค่ะ
อ่ะเริ่มที่หลังหูก่อนเลยกระดูกหลังหูมา open แบบหลังหู
อ่ะเริ่มที่หลังหู
กดทำไมวะ
open แบบหลังหูค่ะ เสิร์ฟเลยเฉพาะไรนี้
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ราคาปกติ 169,900
เดี๋ยวนะ หลังหู
เขาพูดว่าอะไรนะอยากได้
ถูกต้องกระดูกอ่อนหลังหู
ยินบอสบอกว่าเลี้ยงได้ทั้งชีวิตเหมือนตอนพิมพ์มาในไลฟ์คือยังไงอ่ะ
แรงนะ
มันหมายความว่าอะไรหรอ
อ๋อตอนนั้นเขาบอกว่า
คือหนูขายยาดมให้เขาใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
แล้วเขาก็เลยหนูก็เลยบอกว่าหนูอยากกินโอมากาเสะ
อ่าฮะ
แล้วเขาก็บอกว่าอะไร
โอเคโอมากาเสะมาน้อยนิดเลี้ยงอย่างอื่นได้ตลอดชีวิต
โอ้
โอ
หมายถึง้
ย
ก็มันก็แค่โอมากาเสะมันก็ถูกๆใช่ป่ะแต่ว่า อย่างอื่นมันก็เลี้ยงได้อยู่แล้วอันนี้แค่โอมากาเสะเฉย
อ๋ออย่างอื่นก็สามารถเลี้ยงได้ตลอดชีวิตเงี้ยเหรอ
ๆได้
อุ้ย เราจะไปหาผู้ชาย
อ่ะ
จะกินไหมอันนั้นแหละจะกินไหมแค่นั้นแหละ
ได้ยังไง โอ้ย กินไหม
กินค่ะ
อ๋อ
ถ้าเธอเลี้ยงกินหมดอะ
โอเค
ลดหุ่นเอาไว้ก่อน
ไม่กินอาหารเย็นกลัวอ้วนพะนะแป๊บหนึ่งไปก็ได้พะนะ
พูดอะไรตลอด
กลัวอ้วนพะนะ
บอสเบสสวยมาก
กินเนื้อได้มันเป็นโปรตีน
เพิ่มบ้างอ่ะ
มาที่โปรจมูก
แสน
open กัน
อ่ะจมูกเรื่องราวของจมูก
หลังหู
อายอดคุณมาแล้วนะยอดคุณไต่มาแล้วนะ370,000แล้วนะคะ
เฮ้ย
อุ้ยมาแล้วยอดคุณมาแล้ว
เฮ้ย
คุณนั่งคุยกันยังไม่ได้เริ่มขายจนได้ไป370,000ละ
จมูกปกติราคา 169,900 และนี่คือจัดโปรแล้ว130,000แต่วันนี้ให้อีกเท่าไหร่คะ
19,000 บาท
ขออีกเหรอ
โอ้โห ขออีกไม่เนี่ย
ไม่อันนี้ลดแล้ว
อ๋อ
ลดแล้วนะ
ลดแล้ว
ลดแล้ว
open
เบสเราจะไม่ออกจากโรงพยาบาลเขานะ คือใจเย็นๆ
open หลังหูนะ
คือรอพอไม่ให้ออกแล้ว
อันนี้ราคา
ก็อยากให้แฟน
อ่ะอย่างเงี้ย
จบ
คลับได้
อันนี้ราคาหลังหูใช่ไหมนี่
ใช่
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 open หลังหูใจจบไม่มีบวกเพิ่มใช่
เขาจะเอาอันนี้ไปใช้หรอเป็นอันนี้บอก
จะใช้กี่ข้างก็คือราคานี้
ใช่ใช่ใช่
อันนี้มาย้ายจากตรงนี้
ใช่มาอยู่ตรงนี้
ใช่
ราคานี้เลย
ซึ่ง บอกเลยว่าการที่เอากระดูกอ่อน
130,000
กระดูกใช่มันจะเนียนมากเหมือนเราเป็นจมูกจริงๆเพราะว่าดารานิยมทำแล้วในปัจจุบันเขาไม่ใส่ซิลิโคนแล้วเขาต้องเอากระดูกอ่อนมาใส่
ในราคาเท่าไหร่ครับ
จาก 169,000
130,000 นี่ไง
เออจาก160,000
130,000 บาทค่ะ
ของแถมเยอะไหมนี่
เออของแถม
ของแถมเยอะมาก
15 รายการมีอะไรบ้างคะ
มีดมยาโดยวิสัญญี
โหมันเยอะมากคุณ15 รายการ
เย็บยกปีก
มีเย็บยกปีก
ใช่มีเลาะไขมัน
มีเลาะไขมัน
เติมเนื้อเยื่อ fascia นะคะ
เติมเนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อ fascia เป็นเนื้อเยื่อของเราเองเอาไปเติมตรงปลาย
ใช่ก็มาเติมตรงปลาย
เพื่ออะไร
ละมุน
การเบี้ยวเอียงทะลุนะคะ
เออ
เพื่อให้ปลายแบบว่าละมุนมากๆค่ะ
แล้วก็เป็นซิลิโคน
แล้วก็เป็นซิลิโคนพรีเมียมนะคะ
ตรงแกนตรงแกน
นะคะ จะเป็นซิลิโคนแค่ตัวไอนะ จะไม่มีตรงปลายตรงปลายจะเป็นไร้ซิลิโคนเลย
ใช่คนที่กลัวแบบทะลุอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งใจฟังเนาะ
เออ
อ้าว
เขาดูตั้งใจฟังมาก
มีเยอะมาก
ปรับต่อค่ะ
อยากรู้
เอาเป็นว่าเป็นราคาจ่ายจบแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจฟังตั้งใจ
จะบอกแบบนี้บางทีที่อื่นอะหรือโปรโมชั่นที่เป็นราคาเริ่มต้นอะ
เป็นความรู้
69,000 79,000แต่อันเนี้ยคือราคาที่คุณมาแล้วเราจ่ายจบเลย ไม่ต้องมีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นไม่มีเลย
ใช่ คือทุกปัญหาจบอยู่ที่ราคา130,000
ใช่บอกว่าโปรบอสบิ๊ก
ก็คือออกมาปุ๊บสวยเลย
อ่ะ
ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว ธรรมชาติแน่นอน
ล้างหูนะ
ทุกคนแคปเขาต้องแคปว่า
เอามาโปรนี่เอามาโปรนี่มา
แคป
บอสบิ๊กและน้องเบสนะคะ เออ เออเอาซิเอาซิเออเอาซิ
อ่ะเขาแคปไง
เออ
เราก็ต้อง
อ่า
ตาเหล่เลยโปถูกตาเหล่เลย
ไม่เราแคปอยู่ข้างหลังหัวเราก็ไม่ชนกันนะ
เราหัวเราไม่ชนหรอ เราไม่จิ้นหรอ
ทำไมหัวเขาต้องชนกันอ่ะ
เอานี้เขาชี้จมูก
เหมือนเรามาเป็น
คุณไม่ทำให้เขาแคปหรออ่ะแคปเลยแคปเลยแคปเลย130,000ทำจมูก130,000เหมาแล้วราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มนะคุณอ่ะครับตอนนี้
อ่ะไป
ต่อไปจมูกแบบไหนคะ
ซี่โครงไหมล่ะ
ซี่โครงไหมล่ะ
อันนี้คือฮิตมาก
อ่ะอธิบายซี่โครงคือยังไงคะ
เอางี้ซี่โครงเนี่ยมันสามารถแก้ไขได้ทุกปัญหาเลย
จมูก open ซี่โครง
ยังไงครับ
ใช้กระดูกอ่อนซี่โครงของ
ตรงนี้
ใช่เป็น
คุณหมอจะเปิดแผลใต้ราวนมอันที่คุณเบชีนั้นลึกไปค่ะจะเปิดใต้ราวนม
ใต้ราวนมใต้ราวนมซ่อนไว้ใต้ราวนม
ใช่เลยกลัวจินตนาการแล้วว่าตัวเองอยู่
จะทำแล้ว
ค่ะ
จินตนาการว่าเปิดแผลแล้วตอนนี้
ตรงนี้เหรอ
2-3 เซนใช่ค่ะ
2-3 เซนโดยประมาณ
รอยพับหน้าอกเราเลยอยู่ตรงนั้น
เออ
เวลาเราใส่บิกินี่หรือใส่อะไรเงี้ยก็จะไม่เห็นรอยแผลเลย
เออ
รอยแผลก็จะสวยมากเหมือนแมวข่วน
แผลเล็กแผลเล็กนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ราคาปกติเท่าไหร่ครับ
ราคาปกติ
279,000 บาท
279,000 บาท นี่ปกติ
ใช่
แล้วโปรล่ะคะ
ซี่โครงอ่ะคือแพงมากนะ
220,000 บาท
แท้แด
220,000 บาท
จบนะคะ อันนี้คือจ่ายจบ
จ่ายจบนะคะทุกคน
นะฮะ220,000
รวมกับแผลตรงซี่โครงอะไรใดๆเรียบร้อย
เรียบร้อย
แผลจมูกเรียบร้อย ครบจบ ดมยาเรียบร้อย มีเป็นห้องพัก deluxe ด้วย
ใช่
เป็นห้องพัก
ห้องพักอย่างดีนะคะ
อยากนอนดีรักจัง
ขึ้นเลยไหม
ต้องรออนุมัติก่อนนะครับ
อุ้ยหลอด
อนุมัติหรือยังคะคุณเบส
เออขอราคาพิเศษกว่านี้ได้ไหมคะ
สำหรับบิ๊กเอาไป20,000
เฮ้ย
สำหรับบิ๊กเอาไป
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมเห็นไหม
ไปนอนรอบนห้อง
เห็นไหม
นอนรอเลยค่ะคืนนี้ ออกมานี่คุณเบสคุณจะจำเขาไม่ได้นะว่าเขาจะโอ้โหนี่เขาหล่อแล้วเขาจะหล่อ
จริง เขาจะแบบ
อยากทำไหมอยากทำไหมอยากทำไปทำ
เขาจะเกาหลีเลยนะ
อยากทำอยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็มีงานทุกวัน
อันนี้
เดี๋ยวมาเฝ้าไข้เดี๋ยวมาเฝ้าไข้
ก็
ต้องนอนต้องนอนไข้กี่วัน
ถ้ามี หมายว่า
จริงๆอ่ะทำจมูก open เนี่ยเราไม่ต้องนอนก็ได้แต่ว่าถ้าสำหรับบิ๊กกับบิ๊กจะนอน7 วันนอนเดือนนึงบิ๊กก็นอนไปเลยแต่จะนอนแค่ไหนก็นอนอยู่
แต่ถ้าเกิดงานเยอะก็
พี่บางทีก็ต้องหากินเนาะถ้านอน7 วัน
อ้าว ยอดแล้ว
นี่ยังไม่ได้ไปฟิลเลอร์โบท็อกเลเซอร์อะไรใดๆเลยนะ อันนี้เป็นแบบว่าเป็นหาเขาเรียกอะไรเป็นการทำที่แบบใหญ่ผ่าตัด ยังไม่มีเล็กๆนะ
800,000แล้วเหรอ
800,000แล้วตอนนี้คนจองเข้ามา
ใกล้ครึ่งทางยัง
เมื่อกี้3 ล้าน
เสริมจมูกโพสเลยเหรอ
อ่ะเสริมจมูกต่อไปอ่ะเสริมจมูกต่อไป
อ่ะสำหรับ mass mass บ้างสำหรับแบบว่าคนที่ทำได้เยอะ
คือราคาแบบว่า
น้อยๆเสริมแค่โคนก็สวย
ๆใช่ราคาเป็นมิตรภาพ
คือไม่ต้องผ่าตัดตรงใด ๆ มาเติม
ไม่ต้องใส่ซิลิโคนเข้าไปปุ๊บสวยเลย
สำหรับคนที่แบบว่าอยากใส่ซิลิโคนทั้งแท่ง
ถูกมาก
รู้สึกว่าปัญหาไม่ได้เยอะ ลองก่อนแท่ง
อุ้ยอันนี้ถูกมากอ่ะ
ถูกมาก
ใช่
ใช่
ปกติเท่าไหร่นะครับ จมูก
จมูกโพสปกติ
ปกติ 14,900 บาทจ้ะ
แต่
โปรโมชั่น
วันนี้เหลือเพียงแค่
9,900 บาท
อุ้ย
หันเลยหันเลยตัวนี้หันเลย
เขาดูหมื่นแปด
เป็นซิลิโคนอย่างดี
สวัสดี18,000นะครับ
ซิลิโคนพรีเมียมสำหรับใครที่ไม่อยากจะผ่าตัดหลังหูหรือซี่โครงก็ทำแบบนี้เป็นแบบทั่วไปที่ใครๆทำกันทั่วประเทศทำกันเยอะมากแบบนี้ ไม่ต้องคิดเยอะ นอนปุ๊บใส่ปั๊บตื่นมาโด่ง
นี่ว่าทะลุแน่นอน
เดี๋ยวเราดูว่าคู่นี้เขาร้อง19,000แล้วค่ะ
ว้ายอ่ะมาเลยจมูกโค้ดนะฮะจาก 14,900หรือ 9,900จ้ะถูกมาก
ถูกมากนะ
ถูกมาก
สวัสดี1 ล้านหัวใจค่ะ
9,900 ใช่ไหมนี่
9,900
ในบ้านฟ้าก็คือ19,000แล้วนะเป็นประวัติศาสตร์นะ เพราะว่าไลฟ์ในบ้านฟ้าและ19,000นี่ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่าย ทุกวันนี้มันยากมากเลย
จริงเหรอ ไม่เคยแล้วในบ้านฟ้า
ถ้าในตอนอ่ะมันง่ายมาก20,000
ใช่
แต่อันนี้มันถือว่ายากมากในยุคนี้
อ๋อ
อุ้ยยุคนี้
เออยุค
เอาอยู่มาหลายยุคเหรอเนี่ย
แล้วจะ20,000แล้ว
นิดเดียวเอา
สองแล้วนี่
20,000แล้ว
20,000แล้ว
ตอนนี้ยอดไป1.4 ล้านแล้วค่ะ
นั่งแป๊บแป๊บล้านสี่
แล้ว
ครึ่งทางแล้ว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 
หนูจะได้เงิน500,000 เมื่อกี้เธอพูดแล้วนะว่าเธอให้ฉัน
ได้ได้ฉันไม่เอา
ทางนู้นเขาก็รอล้มนะ
พอดีคุณกระร้อนมาเดี๋ยวเขาไปบีบแป๊บ
อ่ะจริงปะ
เรา
เราค้ำเหรอรอล้มมาเหรอ
ไม่เราเล่นเราต้องแบ่งกัน
เขา เขาทำไว้300,000
เมื่อกี้พี่คิมทำให้3 ล้าน
ไป3 ล้าน
3 ล้าน 3 พี่3 ล้าน 3อันนี้เท่าไหร่แล้ว
ล้านสี่
ไปไปไปครึ่งทางแล้ว
ทีมนำสุดนะ3 ล้าน 3
ยังไม่หมดเวลายังไม่หมดเวลาหนูเอาหน้าจอมาไว้ด้านหลังแม่ได้ไหมเออให้คนดูคนลุ้น
ให้เขา
เออ
เออให้คนเห็นเงินหน่อย
เออแต่มันจะปิ้นมันจะกลับ
อันนี้
ด้านปะ
ทุกคนกดก่อนใครอยากเสริมจมูกนะคะ เสริมแบบที่ไม่ต้องผ่าเอากระดูกอ่อนของเราไปเติม อันนี้คือเป็นซิลิโคน
ครับ
เข้าห้องปุ๊บผ่าปุ๊บใส่ซิลิโคนออกมาปุ๊บจมูกโด่งเลย
จมูกโค้ชอันนี้แถมอะไรบ้าง จาก 9,900
อันนี้ไม่แถมไหมคะ
ปกตินะคะเราไม่ได้แถมอะไรเลย9,900ปกติคือมัน4,900ด้วยซ้ำ
ก็คือไม่ได้แถมแต่
สำหรับ
มองในจอสิ
ทีวีเราให้ไปเลย9,900พร้อมกับ
จะมอง
ลองไปด้วยเนื้อเยื่อเทียม
ลองปลายจมูกด้วยเนื้อเยื่อ
ตัวเนื้อเยื่อเทียม10,000 บาท
เพื่อไม่ให้จมูกทะลุ ถูกไหมคะ
แล้วก็ให้ปลายมันละมุนตุ้นนะคะทุกคน
ตอนนี้คนดู20,000แล้วนะ คนดู20,000แล้วค่ะ
9,900คุ้มมาก
9,900คุ้มมากทุกคนได้ซิลิโคนแล้วเขาก็จะเอาเนื้อเยื่อมาหุ้มตรงปลาย
ตอนนี้21,000แล้ว21,000แล้วสงสัยคู่นี้จะไปเป็นแสนอ่ะสงสัยคู่นี้จะเป็นแสนอ่ะ
ตอนนี้ล้านห้าหรือยังไม่ใช่หรอเขาทำยาไว้3 ล้าน 3ทุกคนเราต้องมากกว่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวเราจะได้เงินหาแสนพี่น้อง
ไปต่อ
จะได้เงินหาแสนเราจะได้เงิน500,000ไงบอกซี
ไม่แล้วตอนเนี้ยเขากระซิบกระซาบอะไรกันอยู่สองคนเนี้ยเขากำลังบีบกันอยู่
ไปอยากให้เขาได้500,000กลับบ้าน
กระซิบกระซาบกัน
อ่ะทุกคนกดยัง 9,900สำหรับใครที่อยากเสริมจมูก
จองกันแล้วแหละตอนเนี้ย
สมมติว่าอยากรู้ค่ะ สมมติว่าหนูเป็นคนกดแต่ว่าหนูให้บิ๊กมาทำก็ได้ใช่ไหม
ได้หมด
อ๋อแทนสิทธิ์ได้ใช่ไหม
คือเราแทนสิทธิ์ได้เราจะกดกี่สิทธิ์ก็ได้แล้วก็ให้เพื่อนเราก็ได้ถูกไหมคะอ่ะทุกคนกด
แค่จองไว้
9,900คือพี่ไม่มีขายมาตั้งแต่เปิดโรงพยาบาลไม่ขายเลยนะ
คือเพิ่งเคย
9,900ค่าซิลิโคนยังไม่ได้เลยค่ะ
อันนี้ราคาเรียกแขกราคาเรียกแขก
9,900 อ่ะ
ใช่ราคาเรียกแขกโปรเนี้ยก็คือบอกเลยว่าไม่ได้กำไร
ซึ่งเราใช้ซิลิโคนอันไหนอะคะดีเกรดพรีเมียมเลยใช่ไหม
ใช่เป็นซิลิโคน implant grade เลยไม่ใช่ซิลิโคนลงสีนะ ไม่ใช่ซิลิโคนที่แบบว่าไปแบบไม่มีอย.ไม่ใช่นะคะอันนี้มีอย.รับรองทุกชิ้น
9,900
อ่ะเดี๋ยวจะให้เห็นยอดเงินอ่ะ
เห็นไหมในจอเห็นไหมคะ
เห็นไหม
ไม่เห็น บิ๊กต้องเอาอันนี้ออกไปอีก ไม่พี่ค่ะเดี๋ยวขยับอันนี้ก็ได้
อ่า
อ่ะ
มันกลับด้านป้ามันไม่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่ะไม่เป็นไรให้
อ๋อนี่ไง
2 ล้าน 2 2 2 ล้าน 2
จริงเหรอ
อ่ะเห็นแล้ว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 แล้วเธอไปทางนู้น
2 ล้าน 2แล้วค่ะ
2 ล้าน 2
อย่า
อันนี้เหรอ แล้วมีอะไรอีกอะคะ
ไม่เรามีโปรเยอะมาก เราถามได้เลยว่าเราอยากจะเสิร์ฟโปรอะไรให้กับแฟนๆ
2 ล้าน 2พี่น้อง
อ่ะเมื่อกี้
ได้เยอะมาก
ได้เยอะมาก
ไม่คือเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง
ยังพูดไม่หมดเลยอ่ะ อันนี้จมูกไปแล้ว จมูกไปแล้ว
แต่เมื่อกี้ก่อนไลฟ์คือเราพูดถึงเรื่องซิกแพคกับ sexy line ถูกปะ
อ่า
ซิกแพคกับ sexy line
บอสบิ๊กทำเลยครับทำเลยครับบิ๊กทำจมูกเลย
ตอนนี้คือเราพยายามจะให้เราเห็นยอด
ไม่หนูว่าแบบเมื่อกี้ก็โอเคแล้วนะคะ แบบเมื่อกี้
แจ็คก้มลงก้มลงนิดนึงไหมอะ
แบบเมื่อกี้ก็เห็น
มันเห็นป่ะมันอ๋อนี่ไงมันเห็นเลขอยู่นี่นะเห็นละเห็นละ
เห็นเห็น ก็คือแบบแรก
2 ล้าน 2ตอนนี้คุณยังไลฟ์มาไม่ถึงครึ่งทางคุณทำลายสถิติพี่ทีมแล้วนี่ค่ะล้านสาม
ทำไม โอเคแล้วมั้ง
โอเค
อืมอันนี้คืออะไรครับคุณเบส
มันกลับหัว อ๋อ ดูดไขมัน
โอ้โอ้
อะไรอ่ะ
โปรโมชั่นหรือเปล่านี่
ดูดไขมันเหรอ
ใช่ค่ะดูดไขมันปกติอ่ะ
อ๋อโอเค
49,900
แต่วันนี้ล่ะ
วันนี้อยากได้เท่าไหร่ดี อยากได้เท่าไหร่
29,000
คุณบัวอนุมัติไหม
ใช่ก็คือ 29,000เนี่ยต่อ
แท้แลน
ดูดไขมันนะคะดูอันนี้คือดูดร่างกายใช่ไหมคะ ทั้งร่างกาย
เราเลือกได้
ถ้าคุณแขนใหญ่
อืม
คุณดูดแขนปกติเนี่ยสองข้าง 49,000แต่วันนี้ก็คือลดเหลือแค่ 29,900
ก็คือครบได้สองข้างเลยครบจบ
ใช่ไหมแม่
ดูดไขมันจาก 49,900 นะคะ เหลือ 29,900
หรืออยากมาทำ LS อยากเอวเล็กๆ
คือจะดูดตรงไหนก็ได้
เออใช่ คือเป็นจุดเลย เป็นต่อ area ไปเลย
อยากผอมเพรียวแบบนี้
จาก LS อยาก LS เล็กๆจาก 49,000 เหลือ 29,000 ไปเลยวันนี้ราคาเดียว
เออมาดูดไขมัน
LS L หลังท้องบนท้อง
ใช่แล้วต้องดูด
นอกแขนใน
นี่
แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดูดทั้งตัว อยากดูดทั้งตัวไปเลย7จุด7บริเวณ
ก็ได้
เหมาเหมาไปเลยเหลือแค่ 99,000
99,000 ทั้งตัว
อันนี้คือต่อจุดใช่ไหม แต่ถ้าเราอยากทำ7จุด ถ้า7จุดตีไปก็จะ3ที่เป็น200,000กว่า เหลือแค่ 99,000
อันนี้คือโปรใหม่
สำหรับคุณสองคนเลยค่ะ
ไม่มันมีโปรผุดขึ้นมาเรื่อยๆโปรพิเศษ
พิเศษ โปรพิเศษ
ที่เรา
โปรคือแบบว่าเยอะมาก
ตอนนี้พี่เอ็มนั่งเครียดแล้วนะดิเครื่องคิดเลขอยู่
จด
ซึ่ง
ตาเขียว
อันนี้อยากรู้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาซื้อแล้วเขาต้องมาทำที่นี่ที่เดียวไหมคะ หรือว่าทำสาขาอื่นได้
ถ้าเกิดว่าทำแบบที่มีดมยาสลบต้องมาที่โรงพยาบาล
ต้องมาที่สาขานี้ที่เดียว
ไม่ไกลนะใกล้สนามบินด้วย
โรงพยาบาล
แต่ถ้าสมมติว่าซื้อแบบว่าโบท็อกฟิลเลอร์ใดๆที่ไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้
อ่า
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่าเสริมจมูกแบบที่ไม่มีดมยาสลบอะค่ะ เสริมจมูก close ต คางหรือว่าโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมสาขาไหนก็ได้
ใช่ไม่ดมยา
แต่ถ้าดมยาสลบต้องมาที่โรงพยาบาลจ้ะ
อ่าฮะซึ่งที่นี่เขาดมยาสลบฟรีนะคะทุกคน
รีบมารีบจองเลยพี่น้องเฝ้าจอง
โดยวิสัญญีแพทย์ด้วยนะคะ
ใช่
ปลอดภัย
รีบจองเลย
กดกดกด
20,000
ต่อหนึ่งด้วยก็คือดูแลตั้งแต่ต้นจนจบ
กดจองยังไงก็บนปักหมุดบนหน้าจอเลยนะครับ สามารถกดจองได้เลยนะครับ
หนูลุ้นแล้วเนี่ย หนูลุ้นยอดแล้ว
ขยับยัง ขยับไป ขยับแน่
อยากได้อยาก
หรืออยากเป็นโบท็อกไหมโบท็อกง่ายๆโบท็อกง่ายๆโบท็อกโบท็อกฟิลเลอร์
แบบ
โบท็อกเลเซอร์ pico อะไรใดๆ ที่ง่ายๆ
คุณดูเชี่ยวชาญเนาะ
อ่ะเชี่ยวชาญ
รู้จักชื่อหมดทุกอย่าง แปลว่าอะไรเนี่ย
พูดทำไม
เราให้คุณเบนแล้วแหละ
มีคนทำร้ายร่างกายนะครับตำรวจมาด่วนๆครับ โอเค เอายัง อันนี้คืออะไรครับ
โบท็อกอันนี้โบท็อกเหรออ๋ออ่ะฉีดโบท็อกปกติ
อ่านว่าอะไร
4,900
วัน
แต่อันนี้คือ
นี้
200 เอ้ย2 20 U นะคะทุกคน 20 unit
ให้เท่าไหร่ครับวันนี้
4,900 แต่วันนี้เอาไปละ 20 unit อยู่ที่ 1,990
เวอร์มาก
อ่ะมีคำถามค่ะ มีคำถาม แล้วถ้าอยากได้100 U อะคะ
ถ้าอยากได้100 U
ร้อยอยู่ยังไง
100 U
ก็คือ 2,000 คูณ 5เหรอ
ถ้าเป็นโบท็อกเกาหลี100 U ตอนนี้
ยังไง
คุณเราจะให้เท่าไหร่ดีอะคุณอยากได้เท่าไหร่ล่ะเบสอยากได้เท่าไหร่
ราคาใหม่มาอีกแล้ว
เท่าไหร่
มันไม่มีไง
แม่ราคาใหม่ทุกไตรมาสทุกชั่วโมงแล้วแม่
คิดหน้างานเลย
เลขขยับมาก
200 U
เท่าไหร่เบสอยากได้เท่าไหร่
น้องเบสอยากได้เท่าไหร่
9,000
ฮะ
100 U 9,000ใช่ไหมแพงไปป้าสำหรับคุณสองคน
แพงไปเหรอคะ
แพงไป
เอาแล้วมันต้องเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ ปกติ100 U อ่ะ 20,000 นะ
ถ้ามาทำในเดือนนี้โบท็อก100 U นะคะ ต้องแคปนะสำหรับคุณเบส
เสียวอะเสียวเสียวราคา
สำหรับคุณเบส คุณบิ๊ก
เท่าไหร่คะ
9,900แรงไป
โบเกาหลี 5,000 บาท
ฮะ
100 U โบท็อกเกาหลี 5,000 บาท ทุกคนปกติ 16,000หรือไม่ก็ 20,000
5,000หรอ
5,000เองอ่ะ
จองเลยจองเลยพี่น้อง
นี่คือได้ครบหมดเลยนะทุกคนได้กรามได้ริ้วรอยได้ทุกอย่างเลย
เดือนนี้นะ
แต่ภายในเดือนนี้ มีให้กดไหมคะเผื่อคนอยากกด100 U
ภายในสิ้นปีนี้
แต่ถ้าเกิดว่าถ้าใครยังไม่เอา100 U เอา2เอา20 U ก็คือ 1,990 นะคะ
ให้เราบอกพี่น้องเราเชี่ยวชาญ
แต่ 100 U คุ้มจริง
พนักงานยังไม่ได้
ปกติ100 U 20,000
เราก็จะฟังนะครับ100 U เพราะเขาบอกเขาได้ฉีดเพิ่นฉีดดู
ที่โรงพยาบาลนะคะ100 U 5,000ไปเลย
ทำไม
ถูกใจ
โดนตีทั้งไหลวันนี้ ซ้ำเบิร์ดเหรอไฟซ้ำเบิร์ดเหรอพี่น้อง
อ่ะตีกันแล้วนะคะ
ไม่ต้องพูด
ถึงสิ้นปีนี้นะได้แค่ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ
เชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญ
ไม่เชี่ยวชาญ อ่านสคริปต์นี่อ่าน
ที่ไม่พูดก็คือรอยเขาพูดนะครับ
คนทักแบบโบท็อกโบท็อกโบท็อกเกาหลีค่ะ
โบท็อกเกาหลีค่ะ
นะคะของแท้มีอย.นะคะ เราพูดไปไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะคะ
ใช่ถูกต้อง
ทักมาเลยนะคะ100 U ฉีดสาขา
ถ้ากลัวไม่แท้ก่อนฉีดขอดูเลยค่ะ
ได้ทุกสาขา
มาต่อไปอะไรนี่
ค่ะแบบนี้เลย
ฟิลเลอร์
ต่อไปฟิลเลอร์สำหรับใครที่อยากเติมนะคะ
ฉีด
หน้าแบบว่าเป็นหลุมหรือหน้าแบบว่าไม่รับโครงหน้า อยากจะมีแบบคางขึ้นมานิดจมูกขึ้นมาหน่อย อยากจะมีแบบใต้ตาไม่เป็นหลุม
อ่า
ฟิลเลอร์ฉีดไปเลย
ปกติเท่าไหร่ครับ
ปกติ 8,900 วันนี้เอาไปเลยที่ 4,900 บาท
90 4,990
990 4,990
ใช่ 4,990
ฟิลเลอร์
คือเป็นฟิลเลอร์ตัวใหม่
อยากจะเติมตรงไหนเอาไปเลย ฟิลเลอร์ที่นี่แท้นะคะ ทุกคนระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเจอฟิลเลอร์ปลอมอ่ะมันจะเป็นก้อนแล้วมันก็จะเป็นหนอง แต่ที่นี่รับประกันค่ะว่าเขาใช้ของแท้เพราะฉะนั้นสามารถเติมได้เลยทั้งหน้า ใครไม่มั่นใจคางไม่มั่นใจจมูก ไม่มั่นใจตาใต้ตาริ้วรอยต่างๆนะคะ สามารถเติมได้หมดเลย หรือใครอยากมีแก้มเด็กอย่างนี้นะคะ ก็เติมได้
ของแท้100%นะจ๊ะ
ไม่พูดเลย
พี่อาร์ตไม่มี
ก็เชี่ยวชาญอยู่ก็ให้ผมก็มีหน้าที่ถือกระดาษนะฮะ
ไม่พูด
ฟิลเลอร์เกาหลี 49,000
ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 4,000
4,900
พี่บูฮะ เริ่มไปอย่าเพิ่มราคานะฮะ ลดได้ห้ามเพิ่ม
ฟิลเลอร์แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรกรอบหน้าก็ได้นะสำหรับใครที่อยาก
อันนี้ฉีดปากได้เหรอ
ใช่ ใครอยากจะปากจือแบบไม่ต้องทาลิปมันวาว ฟิลเลอร์ปากไปเลยหนึ่งที
ฉีดปากได้
ลองแก้ม
ร่องแก้มได้หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
ขึ้นไป20,000
ลายคางอย่างนี้ก็ได้ เติมเข้าไปใต้ตาได้หมดเลยนะคะฟิลเลอร์หรือใครอยากจะมีแก้มแบบดาราเกาหลี
4,990
แบบแก้มอมชมพูก็เติมเข้าไปได้นะคะฟิลเลอร์
กล่องก่อนได้ด้วยนะ เอากล่องกลับบ้านก็ได้ยืนยัน
อ๋อ
ที่นี่ดูกล่องได้หมดเลยโบท็อกก็ดูได้ใช่ไหมคะ
ให้ดูให้ดู
ดูได้ค่ะ
เขาไม่ได้เก็บไว้
ไม่มีน้ำเกลือแน่นอน ของแท้รับประกัน
100%
4,990 กดเลย จิ้มเลยนะครับ จิ้ม แอดบนหน้าจอหรือว่าลิงก์มันมีลิงก์บนหน้าจอเนาะนี่ไง จิ้มได้เลยตรงบนหมุด
จิ้มลิ้มที่ลิ้ม
จิ้มลิ้มใครจิ้มลิ้มเนี่ย
แชทแตกมากอะมีคนถามฟิลเลอร์
จิ้มลิงก์ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
ขยับหรือยังนี่ ขยับไป
ขยับมา300,000แล้วก็260,000 6 ล้าน 6
เอาเร็วๆฉีดฟิลเลอร์ฉีดฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์คนละอันฟิลเลอร์ 4,900ทุกคนสามารถซื้อแล้วก็เอาสิทธิ์เราให้เพื่อนก็ได้นะ ให้ครอบครัวก็ได้หรือว่า
เป็นของขวัญได้เนาะ
อันแล้วก็เอาไปให้คนอื่นได้
เป็นของขวัญได้
ใช่
เวลาแบบ
เราซื้อให้ใครก็ได้ฟิลเลอร์ปากก็ได้
เวลาแบบว่าอยากให้เพื่อนอย่างเงี้ย
ปากจื้อ
อ๋อมันฉีดปากได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ได้ด้วย
แบ่งฉีด
ที่ฉีดปากถูกไหม
แบ่งฉีดก็ได้
คุณสองคนน่ะสร้างสถิติใหม่คนดู30,000ได้ไหมตอนนี้มัน23,000แล้วอ่ะ คุณทำยังไงให้แบบคนดู30,000
ผู้ใหญ่บ้านหน้าที่เธอละอันเนี้ย ฉันไม่รู้
ก็เป็นการโยนกันเลย
คือไอ้ขายของอะฉันได้แต่ว่าอันเนี้ยฉันไม่รู้แล้ว
คือวันนี้ทั้งวันอะ peak สุดแล้วที่ช็อปคุณเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
ใช่คุณไปที่30,000บ้านได้ไหม
30,000 คนใช่ไหมฮะ30,000หลังคาเรือนเพราะหนึ่งเครื่องหนึ่งคนคือหนึ่งละ30,000แจกอะไรอ่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณได้30,000เดี๋ยวให้แจกโบท็อก100 U 10 คน
โบท็อกร้อยอยู่ หนูขอด้วย
ถ้า30,000
อนุญาตไปก่อนนะคะ จะไปอยากได้
อ๋อไปจุกไปกดเหรอฮะ
เอาโทรศัพท์ดูตัวเองดูก่อน
30,000คนดูแจก10 คน
10 คนโบท็อก100 U
โบท็อก100 U 10 คน
22,000แล้วครับใกล้แล้วอย่ายอมเด้ออย่าลืมก่อนแล้ว
ดูไหน
โปรโมชั่นฟิลเลอร์
เดี๋ยวนะครับ
อยากให้ทำอะไรไม่อยากให้ทำอะไร
ฟิลเลอร์ปากโปรโมชั่นราคาเท่าไหร่
หัวใจมากันไหม
30,000คนดูอีก 8,000 คนใช่ไหมนี่
เราสองคนคือหนึ่งในนั้น
8,000 คนที่กำลังจะเข้ามา 23,000 แล้ว 23,000 แล้ว
23,000แล้ว เหลืออีก 7,000
แต่ก็โบท็อก100 U 5,000โบท็อก100 U
เอาอันนี้
5,000กดเลยโบท็อกเกาหลีแล้วอยู่5,000 ยังไม่มี
มา
memo
ต่อไปอะไรครับ
อันนี้เลเซอร์ Pico
เลเซอร์ Pico
อ่ะ
Pico
ต่อมาเลเซอร์ Pico สำหรับใครที่หน้าเป็นสิวนะคะ หรือว่าหน้ามีรอยมีกระ อยากจะหน้าใสนะคะเลเซอร์ Pico ปกตินะคะ ราคา 8,900 แต่ตอนนี้เอาไปเลยที่ 1,990 Pico Smooth นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าอันนี้คือครบจบมาก ทุกคนต้องทำ Pico นะวัยรุ่นทั่วไปทำ Pico กันหมดเชื่อหนูเพราะว่า Pico นะคะจะทำให้สิวรากสิวของเราไขมันของเรานะคะ มันสลายเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไปปุ๊บแบบมันจะทำให้หน้าเราไม่เกิดสิวขึ้นมาอีก แล้วก็ลดจุดด่างดำลดฝ้ากระด้วยทำให้หน้าใสนะคะ ช่วยเรื่องรูขุมขนด้วยทุกคนทำไม
มัน
ผิวหน้าก็จะกระจ่างใสด้วยนะคะ ทุกคน Pico เป็นเลเซอร์ที่มาใหม่
นี่ เป็นเซลล์คลินิกไม่รู้จักทุกอย่างเลยอ่ะคือข้อมูล detail ทุกอย่างคือแบบว่าฮะ แล้วไม่ได้มีสคริปต์นะทุกคนแบบจากความรู้เลย ความรู้โดยตรงการศึกษาโดยตรง
อันนี้คือ Pico ที่ทำแล้วหน้าแดงไหมคะหรือว่าแค่เลเวล1
คือทำหน้าใส
อันนี้เลเวล3หรือ1อ่ะ
อันนี้เลเวล3หรือ1คะ
อันนี้เลเวล 3หรือ1
ได้ทุกโหมดเลยค่ะ
อ๋อเราสามารถเลือกได้เลย ว่าเราจะมาทำ Pico เลเวลไหน
คุณหมอจะปรับให้คุณต้องหาคุณหมอจะปรับให้ตรงกับสภาพผิว
คืออย่างนี้ทุกคน Pico มันจะมีหลายเลเวลสำหรับใครที่เราอยากจะใช้หน้าเลย เราก็ทำแค่เลเวล1มันสามารถทำเลเซอร์วันนี้แล้วพรุ่งนี้สามารถทำงานได้เลย แต่ถ้าใครอยากจะว่ากำจัดเลเซอร์เข้าหน้าเราแบบว่าเข้าลึกๆแบบหนักๆ อาจจะต้องใช้เวลาพัก 5-7 วันอันนั้นก็จะเป็นเลเวล3เพราะว่าทำไปแล้วเนี่ยหน้าจะแดง แต่หน้าแดงเนี่ยก็จะทาครีมบำรุงเรื่อยๆมันก็จะหายแดง เพราะฉะนั้นอันนี้คือครบจบ ทุกคนก็มาเลือกได้เลยว่าทุกคนอยากจะ Pico เลเวลไหนทำเลเซอร์เลเวลไหนนะคะ ถ้าเกิดมีเวลาก็แนะนำว่าให้ทำเลเวลจัดเต็มไปเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้
หลังจากหน้าแดงก็จะหน้าขาวก็จ่างใส
1,990 นะครับ ใครอยากจอง
1,990 ถูกมาก ปกติ Pico เป็นหมื่นนะ
จิ้มเลย จิ้มเลยพี่น้อง
รู้ได้ยังไงเนี่ยเบส
ก็
ตอนนี้คนดู
ก็แสดงว่าเขาก็
อย่าพูด
โอเค
เงียบไป
อย่าตีกันนะคะ
พูดอะไรก็ไม่ได้งง
อย่าตีกันนะคะ
บอกยังกับว่าอะไรมือนี่
อย่าตี
ก็เลยมีหน้าที่ถือกระดาษอย่างเดียว
อย่าหัวด้วย
เอากลับหัวอ๋อไปแล้ว